สวัสดีครับสำหรับ EP นี้นิจพาเที่ยว168มีสนุกเมนูครับ ยำไส้ตันครับยำไส้ตัน เนื่องจากช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปห่างหายไปนานเลยครับ เพื่อนๆ FC นะครับ กลับมาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับนิจพาเที่ยวเมนูนี้ ถือว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายนะครับ เป็น กับแกล้มเย็นๆครับ กินกับน้ำเก๊กฮวยนะครับ ไม่มีอะไรมากครับขั้นตอนแรกก็ พริกครับ สูตรผม ไม่ได้มาเพื่อโชคช่วยนะครับ ตอนแรกนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ตามสูตรนิจพาเที่ยว168เลยครับ มะนาวครับ เราใส่เยอะนะครับ แต่สำหรับผมสูตรนี้ ชูรสครับ ใส่ลายใส่ลาย ตามด้วย อันนี้คือน้ำเชื่อมนะครับ น้ำกระเทียมดอง นี่คือ ซอสพริกครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมใส่เพื่อความกลมกล่อมนิดนึงนะครับ ตามด้วยน้ำปลา แค่นี้ครับ น้ำยำครับ ง่ายๆครับทำง่ายๆทำกินกันเองถือว่าเป็นกับแกล้มเลยนะครับ ทีนี้ก็ตามด้วย ทีเด็ดครับไส้ตัน ตามด้วย มะเขือเทศครับ อร่อยชัวร์ครับสูตรนี้ เมนูง่ายๆหรือว่าเป็นเมนูกับแกล้มตอนเย็นหลังเลิกงานก็ได้นะครับ แค่นี้ครับถือว่า เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วครับสำหรับเมนู ยำไส้ตันนะครับ บายนิจพาเที่ยว168นะครับ หรือว่าทำเป็น กับแกล้ม ตอนเย็นก็ได้นะครับ ต้องลองครับ ยำไส้ตันยั่วๆ ครับ บรรยากาศตอนเย็น ตามด้วยน้ำเก๊กฮวย ช่วงนี้ห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิป FC ฝาก อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันเหมือนเดิมด้วยนะครับ ครับ เมนูนี้ต้องลองเลยครับ เมนูนี้ โอ้ แป๊บนึงนะครับ มีพัสดุมาส่ง
เป็นหยังวะ ลองกันนะ คักขนาด เว้ย มีน้ำเก๊กฮวยพร้อม คัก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  คักอีหลีพี่น้อง คักขนาด
มาสิใส่อีกนี่นะ มันลักกินนี่ โอ้ย มา บ่อยู่คราวเดียว ไป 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 โอ้ย เบิ่งพี่น้อง บาด น้ำเก๊กฮวยผมก็เบิด คักเป็นคักเลย โอ้ย กินก่อน เดี๋ยวสิลอยมากินอีก อย่าลืมนะครับ เมนูเด็ดครับ ยำไส้ตัน สำหรับ EP นี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่องนิจพาเที่ยว 168 ทุกช่องทาง สวัสดีครับ